3 สไตล์ใส่เสื้อยืดให้ปัง สไตล์แรกนุชจะใช้ริบบิ้นสอดเข้าไปข้างใน แล้วก็ดึงออกมา แล้วนุชก็จะมัดเป็นโบน่ารักน่ารักนี่มัดไปเลยเนาะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็น เสื้อยืดแบบ น่ารักอ่ะ ดูสิ มีโบหน้าด้วยนะ นี่เห็นไหม จากเสื้อยืดธรรมดาก็ไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้ <laughs> ส่วนสไตล์ที่2นุชจะดึงเสื้อลงมาเป็นเกาะอก แล้วใช้แขนเสื้อมัดไปตรง หน้าอกเลยนี่ มัดแน่นๆสัก2รอบเนาะ แล้วชายเสื้อก็พับขึ้นพับขึ้นนี่จัดทรงจัดทรง ก็จะออกมาเป็นเกาะอกมัดหน้า เซ็กซี่ขยี้ใจ เซ็กซี่ไหม เซ็กซี่ไหม <laughs> สไตล์ที่3 ตามคลิปเลย จับชายเสื้อมัดด้วยยางนี่ แล้วก็แขนเสื้อทั้งสองก็มัดไปข้างหลังตรงเอวเนาะ จัดทรงจัดทรงนี้ออกมาก็จะเป็นเสื้อแขนกุดคอเต่า <laughs> คอเต่าไหมอะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs>